ทักขินโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบาหุงตาสมาธินิมิตาสาบุตตากาลิเมกาลามุติตาโกรัสเสนมา กาลทิธรรมวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลังกัง อาราธิเลกมมิโยจิตสะปราติโอรัมปนานวกมะกมะตะยะ ขันเตสุดันตวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลังกัง นาราธิลิกจวรังอติมาสมุตังกาวากิตากรรมสนีวัสุตารุนันตังเมตังมุเสกวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสะภวตุเต